เอออีปุ๊มาพาห่มก็ยังบอกแล้วเอามาอยู่แม่สิแกงกระดูกมันนี่หูเหมนี่มี
อีกคนกับน้อยๆเดี๋ยวจะนี่น่ากว่าน่ารักน่ารัก
น่าเจ็บอะไรเห็น
เดี๋ยว
เจ็บเลยเด้ ดองเป็นดองเป็น
สุขสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันในบรรยากาศยามแลงๆทุกคนเลยค่อยกะสิได้พาพ่อแม่พี่น้องแต่งอยู่โคกินก่อนทุกคนเลย คือในคลิปวิดีโอก่อนนั่นแหละค่อยก็ได้ ตัวไก่ตัวนึงทุกคนเลย เดี๋ยวค่อยและครอบครัวก็สิพากัน จัดการเฮ็ดส้มไก่ก่อนทุกคนเลยสิแซ่บสิโน่นี่เลยกะ เฮ็ดเบิ่งก่อนทุกคนไปลุยไปนำกันเลยนะสาวแก้วเพิ่นกำลังลงมือ หาอยู่หากินกับพันเติมกับพันทองคำคือเก่านั่นแหละ สาวแก้วว่าจะลองเฮ็ดส้มไก่เบิ่งก่อน แกก็ฟักลาบฟักไปข้างในโซนเครื่องในแล้วก็ตัวนั้นเราก็สิได้ อันน่ะต้มทุกคน
อื่นค่อยกลับไปแล้ว
อืม ฟักเลยทุกคนนะ สียังแดงๆนี่
คือแข็งจะช่วยไม่ได้บ่
มีเซอร์ลายด้วยหนังมีไตด้วยหนังไก่
เป็นยัง
มันมันแข็ง
ขอหน่อยนะ
แข็งบ่
ใบตองได้จะได้ละ
อืม
มาขอเฮ็ดมา จะไปเอาใบตองไปมันสิขำ อังกฤษ
ภาษาอังกฤษ ขอบใจขอบใจกันเลย เออ ซีนขาวซีนคือซีนไก่
อ่ะทุกคน เกิดไฟเขาก็ถ้าได้แล้วทุกคนเลยเฮ็ดพอแต่ได้ อยู่ได้พักได้เช่ากับครอบกับครัวนี่แหละทุกคน นี่สาวแก้วเพิ่นก็ นั่งย้อนกระได เปาะนะ เปาะ โหปักเทมเปาะปักเทม จะซื้อนันไก่นี่แหละ หลายเติบไป แกะซื้อ ซื้อโหปักเทมแล้วก็เกือไปโน่แล้วก็ข้าวทุกคนเลย แล้วก็ตำใส่กัน ตำแล้วเรียบร้อยซีมรสชาติมันคักมันแน่แล้วก็ ห่อ เซอร์เบอร์ตองแล้วก็เซอร์เบอร์มะยมจักสิมีเบอร์มะยมจักบ่ละ
เป็นยังวัน
เออ ไปเอาเบอร์มะยมเพิ่น เขาเจ้าพุ่นละ พอได้แบ่งกันกินจักเตาะจักเลอทุกคนเลย จักห่อจักใดห่อเล็กๆน้อยๆไปละ เอาสดค่อยก็สิได้ มาซอยขานี่ก่อนทุกคนเลย รอบนี้ค่อยไม่ได้กินซกเล็กได้ ตัวนี้ตาแดดตัวนี้ เอาไปตาแดด ตาแดด มันจะขาขา
สองไปขาด
ขาก็จะบ้ายื้อแล้วเนาะ
อืม
สื่อ อืมยาก
น้อยจนในเขาไปรีดนี่สรุปเลยเนาะ
ใส่เด็กน้อย นี่คือเจ้าใส่เด็กน้อย
ไปเอาเองบ่
มีได้มีได้
ใกล้จะกินแล้ว ใกล้จะกินแล้วเห็นมันมันมีก็ เชื่อฮะ มีไปไกลแล้ว
ไก่ก็เนาะ ไก่ก็ขึ้นได้
อืม
ไม่ได้จะขึ้นได้ไก่เนาะ
เชื่อ
ส้มไก่ เคยกินหมดส้มไก่ บ่อย อืม แซ่บกว่าส้มไก่ ต้ม
หนังมันซอยคือกันพักคือกันมาเลย
พักบ่ได้
เป็นเพื่อบ่ได้นะค่อยพักได้หลายต้นแล้วค่อย ซอยน้อยๆแล้วค่อยก็พัก
มันก็ยาก
ยากก็ยากนะ จะได้ฮู้จักแบบไกลหรือบ่
ยากยาก ใหม่ๆสดๆเลยรอบนี้คือรอบที่ผ่านมา รอบผ่านมาบันทึกเหวโดนเน่าจะได้เอาได้นี่เออใหม่ๆดอก
อ้าว จูบมันก็บ่เอากระดิ่งซื่อ
วิทย์บ่บานำบู มีวิทย์นะ
มันสิบ่ส้มบ่เราปานเฮิน
อืมส้ม
แล้วไปโดด
ตู้เย็นเจ้านี้
ตู้เย็นตู้เย็น
มันจะแปลงเลย มีเงินมีเงินสิ
เอามันค้ำมันมืดแล้วยังมันยากอะนะ เอออีปุ๊มาพาหงก็ยังบอกให้เอามาอยู่ แม่สิแกงกระดูกมันนี่หูเหมนี่มี ซื้อเพื่อสุกกิน กูเห็นอันนั้นอันห้อยนะบ่ได้ขึ้นมาเฮ็ดดอนห้อยพี่นะ น่ะเสื้อนี่ไปตัดทิมแนวขึ้นมาห้อยเฮ็ดดอนห้อยห่อส้มเสื้อ คือบ่เห็นเห็นเสื้อเลยอ้อเลยเนาะเพื่ออ้อเนาะ เสื้อห้อยกระป๋องอันนี้เอาน้ำมันเสื้อนะ
กดแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย อืม
อ้าวช่วยหนังมันเสื้อแล้วก็ตำ
ไม่ได้ชื่อได้หนังมันเลย
อืมก็บ่ได้หลายแล้วว่ะ
มีลายก็มีลายแล้วมีชื่อ มันหยาบนี่ก็นางลายพอแห้งเลย
อืม
มันจะกินไม่ได้
อืม
โอ้โหมันจะโคกทุกคน อันยากเลยได้ เสือแป้งโน่คนคน เสือผงซื้อรถหรือว่าแป้งโน่ หลายเติบได้ เสือน้อยก็แซ่บน้อยคือว่าละ เสือหลายก็เป็นไหว <laughs> คือ คือก็หลายคือกัน อืม มันจางมันเป็นไหวโพด แล้วก็เอาข้าวทุกคนเลยซื้อ ข้าวกะ สิได้เอาไปซื้อน้ำก่อน ซื้อลายได้เลย ซื้อเป็นปั้นถูกบ่
เออปันน้อยมัน ทีมันหลาย เหนียว
ตอนนี้พ่อบ่
เออจุ่มน้ำ
นี่ทุกคนเอาไปซื้อน้ำก่อนแล้วก็สิได้ตำเขาก่อนเลย โนดโนดเขาก่อนเลย
ตามมันโชว์มันเถอะ
อ้าว ตำต่อทุกคนเลย หลายอยู่เลยทุกคน ทางอัน ทางอื่นเขาละเฮ็ดส้มหมูค่อยละได้ เฮ็ดส้มไก่ทุกคน มีกินจักเถอะค่อยกะ เฮ็ดเบิ่ง ตั้งแต่เกิดมามีเคยเฮ็ดมีเคยกินจักเถอะเฮ็ดก็มีเคยเฮ็ดส้มไก่ อันส้มฟ้านน่ะเคยเฮ็ด
สูงอีกสูงอีก สูงอีก
ห่อแบบนี้ทุกคนเลย ใน
โอ้ยสูงอีก
ปั๊บใส่นี้
สูง
เรียบร้อย ปั่นมาเลย
สูงสิ
ปั๊บกระบันมานี่ทุกคนมัด
ที่พอได้สามละ ที่แม่พอได้สามละ ที่พอกับน้อยๆ เดี๋ยวจะนี่นับกว่าน่ารักน่ารัก
น่าเจ็บอะลีเห็น
เดี๋ยว
เจ็บเลยเด้ ดองเป็นดองกัน เฮ็ดก็ตัวเองเจ็บ
ไว้จัง ว่าอดเอาวะ
อดนะตัวเองเฮ็ดเองเพื่อสิหา เพิ่นก็สิขึ้น
มึงใส่เกิบ
เอ้ยแม่นี่ครบ
กินง่ายก็
ไม่จุง ที่พอตัด
ตัวนี้ท่านได้ตัดทุกคนเลยท่านได้ตัดเดี๋ยวสิตัดหมด ขวานมันงามๆน้อยๆงามๆมานี่แหละ
ฮะ
ห่อต่อสำเร็จเรียบร้อยทุกคนเลย ห่อส้ม ได้ทั้งหมดอยู่สาวอันเลยทุกคนเลยหลายเติบ นี่แล้วเรียบร้อยแล้วก็สิได้ปะ เอาไว้ซะก่อน พูดและมืออื่นมือฮือจะค่อยว่ากันเรื่อง สีซีมเบิ่งกะ แต่ตอนนี้เอาไว้ซะก่อนห้อยไว้ทุกคนเลย เอาสำหรับคลิปวิดีโอการแต่งอยู่โคกินก็ถือว่า เห็ดส้มทุกคนเลยเห็ดส้มไก่หรือว่าเห็ดส้มตัวกระจงนะ ก็แล้วไปทีมหัวก็โอ้ใช้เวลาหึงนานเติบทุกคนเลย รอลุ้นเบิ่งจากอีกจากมือจากสองมือ เอาสิได้ซีมมานำกัน มันสิแซ่บหรือสิโน่ทำเลย เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณเจอใน เอฟ ซี ที่ติดตามและรับชมเพื่อนๆเข้ามาเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พร้อม และก็ฝากคลิปหน้า อี พี หน้าพร้อมเบิ่งนำสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซะก่อน